กลับมากับเที่ยงบันเทิงสดครับต้อนรับ Shark ทั้ง สาม ท่านครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Shark Tank Thailand Season สี่ นะฮะ ชาร์คหนึ่ง ชาร์คประพลและชาร์คหมูนั่นเองนะฮะโอ้โห
ค่ะ
แต่ละท่านบอกเลยว่าในรายการดุเดือดมาก
อืม
นะครับขอเริ่มต้นที่ Shark ใหม่ก่อนเลยนะครับ ชาร์คหนึ่งครับผม ปกติเห็นงานบันเทิงนะงานถ่ายแบบงานออกอีเวนต์
ใช่ครับ
ดูเป็นคนแบบว่าสนุกสนานนะฮะใจดีแต่ในรายการคือแบบโอ้โหปึ้งได้ปึ้งนะครับพี่
ก็มี feedback มาเหมือนกันนะครับว่าโอ้ยคุณหนึ่งปกติจะใจดีน่ารักอะไรเนี่ยครับแต่พอมาเป็น
ฮะ
Shark นี่แบบได้อีกบทบาทหนึ่งเลย
อ๋อเป็น
นะครับ
ครับ
character
เป็น character นะ
เออ
ค่ะ
ครับก็อย่างที่บอกครับเวลาเรื่องเงินเงินทองทองนะ
ฮะ
<laughs> ไม่เข้าใครออกใครนะครับก็เป็น character ที่บางครั้งอยู่กับพนักงานแต่ผมดูแบบมีเหตุผลนะครับใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ
เออแน่นอนแน่นอนแน่นอน
อ๋อนะฮะ
เออ
ชาร์คหนึ่งว่า Shark ท่านไหนน่ากลัวที่สุด
Shark น่ากลัวที่สุดจริงๆ Shark น่ารักทุกคนนะครับถ้าได้รู้จักนะครับแต่คอมเมนต์ที่ผมติดตามนะครับผมเป็นแฟนของจริงๆก็คือมีอาจารย์ประพลนะครับ
ใช่
ครับ
ของพี่หมูเองด้วยนะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งที่แบบมาเจอกันในรายการแล้วรู้สึกคลิกด้วยกันก็คือ Shark นิชนะ
ฮะ ครับ
อ๋อ
ครับวันนี้ก็ไม่ได้มา
ครับ
ครับ
แต่ชาร์คประพลก็คือด้วยน้ำเสียงนะฮะแล้วก็ด้วยบารมีนะฮะคือทุก
ใช่
ด้วยลุค
อย่างนี่คือในรายการนี่คือแบบว่าถ้าสงสัยอะไรถามได้เลยถูกต้องไหมครับ
<laughs> ก็ถูกก็
เป็นอาจารย์
แปลอาจารย์ <laughs> แล้วก็แล้วก็อะไรข้อมูลเยอะ
ครับ
แล้วมันเป็นรายการนี้เป็นการบันเทิงเนี่ยสาระที่มีสาระ
ฮะ
แต่ว่าต้องเชือดเฉือนนะ
ค่ะ
อืม
ครับ
อ่าไม่ไม่เชือดไม่เฉือนก็ไม่ได้ของ
ที่ที่เห็นนั่นคือตัดออกไปเยอะแล้วนะครับ
เอาแล้วฮะ โอ้โห
แสดงว่าถ้าเกิดตอนถ่ายเนี่ยคงแบบ
เออ
เข้มข้นมากครับ
เข้มข้นเข้ม
คือทุกคน
อาจารย์ผมเข้ม
ข้น
ทุกคนยิ้มนะฮะ
ข้นมาก
ครับ
แต่ยิ้มของเราเนี่ยปนไปด้วย
อ่า
ยิ้มให้คนละแบบ
โอเค
ยิ้มมาคนละแบบ
นะฮะ มีแบบมีดุอะไร Shark ข้างๆไหมฮะชาร์คประพลฮะ
ก็มีมีมีหยุดดูมีแขวะแล้วก็มีเขาเรียกมีกลยุทธ์กลยุทธ์นะ
อ่า
<laughs> มีลวงมีลวงมี
โดนโดนโดนรับน้องเยอะมาก
นะคือบางคนก็ต้องทำเป็นแบบไม่สนใจก่อนนะฮะแต่ใจ
ใช่
อ่า
จริงเนี่ยคืออยากจะร่วมลงทุนแล้ว
อ่าใช่ใช่ใช่ถึงถึงบอกมันได้ทั้งสาระบันเทิงได้กลยุทธ์นะฮะได้ได้ด้วยการบริหารต่างๆแต่เรื่องกลยุทธ์เนี่ยแน่นอนที่สุดเลยต่างคนต่างเขาเรียกเชือดเฉือน
นะฮะ ครับ
ค่ะ
ครับ
ยิ่งซีซั่นนี้นะมีการเชือดเฉือนเยอะมากเยอะ
ครับ
อืม
มาก
ครับ
อืม แต่พลอยรู้สึกว่า Shark หนึ่งไม่กดดัน เพราะว่าพลอยเห็นว่า
อืม
Shark หนึ่งเนี่ยฮุบไปหลายธุรกิจเลยใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญบอกว่าจะมีแถมแหวนเพชรให้ผู้ประกอบอีกด้วย มันยังไงคะ
อันนี้ก็แน่นอนเดี๋ยวเขาเปลี่ยนใจนะฮะเรา
การตลาด
Shark ใหม่แล้วเราหน้าเด็ก
ฮะ
อ่าอ่
อ่ะ
ครับ
เราก็นึกว่าเอ
า
อ
แถม
เอ๊ะมีตังค์ลงจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยเรา
อ่
ฮะ
ก็บอกเออไม่ได้เราต้องหวานล้อมนะฮะ
า
ค่ะ
หวานล้อมก็ก็ต้องใช้เทคนิคนิดหน่อย
ครับ เออ
อื
ครับ
นะครับเทคนิคนิดนึง
ม
จริงๆเทคนิคการเดินเกมของพี่หนึ่งนี่คือประมาณไหนครับพี่
ก็จริงๆแล้วพี่ก็เหมือนกับถามถามแล้วสอดส่องแล้วก็ take note แล้วก็ short note ของทาง Shark ต่างๆนะฮะ
อ่
ค่ะ
พอ Shark ท่านไม่เอาไม่เอาเออเรามีโอกาสปุ๊บเราก็อ่าเอาไหมแล้วก็ลองใจลองใจ
า
อืม
ดูว่าผู้ที่เข้ามาเสนอเราเนี่ยเขารู้สึกยังไงนะฮะเราดุเขาไปเขาทำหน้ายังไง
ครับ
นะครับมันก็จะเกิดความ จริงที่เกิดขึ้นนะครับในชีวิตจริงว่า
ค่ะ
ครับ
อืม
เขาเป็นตรงนี้ห้านาทีในชีวิตจริงมันก็
จริงจริงเป็นเท็จเท็จเป็นจริง
อ่า
เออ
ประมาณนี้นะ
ต้องจับใส่ให้ได้
จริงเป็นเท็จเท็จเป็นจริง
ใช่
ครับแต่ว่าตัวพ่อรายการนี้นะคุณผู้ชมชาร์คหมูนะฮะโอ้
เออ
ใช่เหรอ
โหอยู่มาทุกซีซั่นเลยทีเดียว
อ่าใช่ครับก็
เออ
นะครับผมซีซั่นนี้มันดุเดือดขึ้นยังไงบ้างครับ
ซีซั่นนี้สนุกตรงที่มี Shark มาเพิ่มอีกหลาย ๆ ท่านครับแล้วก็แล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็อย่างอย่างพี่หนึ่งเนี่ยสนุกมากครับผมแล้วก็ผู้ประกอบการก็รู้สึกว่าเตรียมตัวมาดี เพราะว่าได้ดูหมายถึงว่าน่าจะดูเทปเก่า ๆ มาได้เยอะ
อ่า
ครับ
ครับอันนั้นก็ presentation ก็ดีโปรเจกต์ก็ดีครับอันนั้น
ค่ะ
ฮะ
สรุปรายการมาก็รู้สึกตกใจว่าลงไปเยอะขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยก็
ครับ
ดีครับสนุกมากครับ
นะครับณตอนนี้ได้ข่าวว่ามูลค่าที่หมุนเวียนในรายการห้าร้อยล้านแล้ว
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหแต่ว่าคนที่เป็นสายเปย์สุดๆตรงกลางนะฮะ
เยอะมาก
น่าจะอาจารย์มาพลใช่ไหมครับ
นี่
รวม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 ตัวรวมตัว
ทั้งหมดรวมได้แล้ว
<laughs>
เกินครึ่งแล้วอ่ะ
ได้ข่าวว่าทุ่มไปสามร้อยล้านบาท
ใช่
มันคือยังไงครับ
ที่จดจดมาใช่ไหมเออได้อาจารย์พลได้
ภาพรวมโครงการทั้งหมดแค่ real estate อย่างเดียวก็ สองพัน กว่าล้านแล้วหมายความว่าภาพรวมนะภาพรวมของของ
เออ เยอะมาก
ครับ
โครงการแต่ลงกันจริงก็ประมาณห้าร้อยกว่าล้านทั้งหมด
ฮะ
อ่า
หลายๆคน
ฮะ
ทั้งหมดรวมกันใช่
โอ้โห
แล้วอาจารย์ก็ทุ่มซื้อพึ่งไปแล้วนะ
อ่า
อ่านี่ไง
พี่หนึ่งกับพี่หนึ่งครับ
อันนี้คือกี่ล้านนะเนี่ย
ใส่มาด้วยใส่มาด้วย
คือ tie-in คนบอก tie-in ขายเพชรพลอยตลอด
พี่หนึ่งต้องสู้นะ
ต้องสู้ใช่ไหมฮะ
เออต้องสู้ต้องต้องถ่ายแก้ใหม่มี
อืม
ต้องต้องสวนกระแสสวนกระแสให้ได้สวนกระแสให้ได้
ไหมฮะ โอ้นะช่างหมูครับแล้วช่างหมูยังไงครับแต่ละคนมาดุเดือดขนาดนี้แต่ว่ายังคงคอนเซปต์นะเรามาแบบนิ่งๆเงียบๆแต่ก็มี
อ่า
ก็
ความเชิดเฉยเหมือนกันยังไงครับพี่
ก็ส่วนใหญ่จะชอบแบบพวกเทคโนโลยีครับก็ลงเรื่อยๆครับจริงๆก็มันดูก็ผมก็เกือบร้อยล้านลงไปก็รู้สึกว่าแบบก็ก็ซีซั่นนี้ลงเยอะสุดเท่าที่เท่าที่ทำมาครับผม
เออ เยอะสุด
โอเคเดี๋ยวต้องดูเพราะตอนนี้นะถ้าใครดูนะจริงๆอ่ะซีซั่นนี้มี Golden Ticket
ใช่
อ่า
ที่ถ้าดูตามออนนะยังไม่มีท่านไหนใช้เลย
อืม
ใช่แต่ว่าแต่ว่าเดี๋ยวจะมีครับเดี๋ยวจะมี
มีมีนะมีนะ
เดี๋ยวจะมีแล้วอ่า
อาทิตย์นี้อาทิตย์นี้มีละ
รอต้องรอ
เดี๋ยวต้องรอ
เดี๋ยวไปดู
ชมค่ะ
ดูนะฮะแล้วก็รวมถึงนะตอนนี้นะเดี๋ยวเรายังมีธุรกิจนะครับเป็นเทคนิคการทำธุรกิจต่างๆด้วยนะครับผม
มี
ใช่
เดี๋ยวเราคุยต่อในไลฟ์สดนะครับทาง Facebook Ch7HD Entertainment ครับพลอยครับ
ใช่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของเที่ยงบันเทิงสดแล้วค่ะ ทุกคนอ่าพลอยแล้วก็ทุกๆคนนะคะขอลาไปก่อนค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ครับ
ับ สวัสดีครับ
ติดตามได้เลยนะครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ